สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ คลิปนี้ก็เรามาชมดวงล่วงหน้าก่อนใครนะคะ ซึ่งเป็นดวงรายเดือนของเดือนมีนาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดูก่อนได้เปรียบเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหมอว่าจะใช้ไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เจิมเจิมใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ส่วนใครที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆพิเศษนะคะ รอคอยเราอยู่ เดี๋ยวเราเริ่มสับไพ่ shuffle ไปด้วยกันเลยค่ะมาค่ะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ โดดเด่นเลยชาววันจันทร์ในเดือนมีนาคมนะคะ มีข่าวดีเข้ามาหาคุณ แล้วก็ในเดือนมีนาคมดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เป็นส่วนใหญ่อะคุณจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความสุขนะคะ ความสุขรองลงมาก็จะเป็นการเงินนะคะ ความสำเร็จทางการเงิน โอ้โหสิบถ้วยมา The Wheel of Fortune มา หนึ่ง สอง ตองสิบมาเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะ ชาววันจันทร์ เหมือนก่อนหน้านี้น่าจะมีการแบบตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีความแบบชัดเจนมุ่งมั่นมากกับเป้าหมายของคุณนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า intuition ของคุณนะคะ ซึ่งเป็นจังหวะนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณได้ไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างในลักษณะของการเรียนรู้การเข้าถึงอารมณ์ตัวตนที่สูงสุดของตัวเองอย่างเงี้ย อืม มันมี feeling นั้นเกิดขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์จะดีมากๆ ถ้าคุณกำลังค้นหาคำตอบหรืออะไรบางอย่างอยู่นะคะ เนี่ย คุณกำลังจะเจอกับคำตอบ แต่คำตอบนั้นอาจจะมาจากสมาธิก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณตามหา หรือว่าช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณจะเข้าถึง higher self ของคุณได้ดีมากๆ แต่ว่าไพ่เนี้ยขึ้นมานะคะ แนะนำให้ให้นั่งสมาธินะ อืม เอาแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาววันจันทร์สามถ้วยมาเลยสามถ้วยเป็นไพ่ที่สวยงามมากในเรื่องของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยข่าวดีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ มีนาคมเป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่ปังอีกเดือนหนึ่งของคุณนะคะเออ แล้วก็แบบดวงดีสิ่งที่คุณรอคอยแบบ มาจ่อรอแล้วนะคะ โดยเฉพาะเงินนะ โอเคสำหรับคนที่ทำงานก่อนแล้วกันเนาะดูดวงงานก่อนนะ การงานในเดือนนี้เป็นยังไงสำหรับคนว่างงานก่อน บางคนกำลังหางานนะคะ รอได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร มันมีเยอะแยะมากมายนะคะ offer เข้ามาเยอะมาก หรือว่า choice ของคุณตัวเลือกของคุณมันก็เยอะเช่นกันนะคะดังนั้นแบบตามหาสิ่งที่เองรู้สึกว่าเฮ้ยถนัดหรือว่าความฝันของคุณแบบ คุณต้องตัดสินใจแล้วก็อนุญาตในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก่อนนะคะ คุณถึงจะได้ เนี่ยคุณ คุณแค่แบบว่า เขาเรียกอะไร ถาม higher self ของคุณหรือเชื่อใน intuition ของคุณนะคะ ถ้าคุณกำลังจะแบบเฮ้ยวิเคราะห์ในเรื่องของงานรอรอแล้วก็แบบตรึกตรองอยู่จะเอายังไงดีอย่างเงี้ยนะ บางคนหางานมาได้นานแล้วถามว่ามีดวงได้งานไหมมี แต่ถ้าได้มันจะได้แบบปรับปรับฉับพลัน ถ้าไม่ได้อาจจะเป็นช่วงที่เรายังไม่มั่นใจในความสามารถหรือว่ายังไม่มั่นใจใน งานที่เราจะไปทำนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำนะคะ บางบางอย่างมันจะมีแบบว่าความแบบ นิ่งๆสักพักหนึ่งนะคะ นิ่งๆสักพักหนึ่งมันยังไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคือคุณเบื่องาน คุณรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่มีอะไรที่แบบว่ามีปัญหานะ ความเบื่อมันเกิดจากอารมณ์ของเราอะบางช่วงบางโมเมนต์ ดังนั้นในเดือนนี้งานประจำหมอโบว่ามันเป็นจังหวะที่คุณแบบเซ็งมากกว่านะคะ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่คุณก็ได้รับความช่วยเหลือดีนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน มันโฟล์อะนะคะ บางทีมันง่ายจนแบบว่ามันมันง่ายจนมันไม่มีอะไรน่าท้าทายในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าการเงินของการเงินกับงานของคุณมันสัมพันธ์กันนะคะ งานไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ อาจจะมีบางจุดที่แบบว่า เออ สิ่งที่คุณรอรอมาเมื่อไหร่มันจะขับเคลื่อนสักที ถามว่าขับเคลื่อนไหมช่วงไหน น่าจะเป็นช่วงแบบว่าหลังวันที่สิบห้าไปนะคะ อืม สำหรับงานประจำนะ เหมือนคุณจัดการหรือว่า manage อะไรอย่างเงี้ยได้ดีพอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องแบบนั่นก็คืออารมณ์ตัวเองเท่านั้นเอง นะ อาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนายตัวเองเป็นยังไงบ้าง ธุรกิจส่วนตัวนายตัวเอง โอ้ มีอันนี้ขึ้นมา เมื่อกี้เปิดงานประจำให้ของานประจำใบหนึ่งนะคะ ขอ guideline งานประจำอ้าวงานประจำทุกอย่างกำลังจะคืบหน้านะคะ กับสิ่งที่คุณแบบเฮ้ยรอให้มันคืบหน้า งานประจำการคืบหน้านี้จะมาแบบรวดเร็วบอกไปแล้ว จะมาอย่างรวดเร็วคุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของงานประจำที่จะให้มันสำเร็จจบหรืออะไรเงี้ย ได้แบบข่าวดีในเรื่องของงานประจำดีไม่ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เงินเพิ่มนะคะ อ่ะสำหรับอันนี้จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับนายตัวเอง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบงานที่แบบ จินตนาการนะคะ entertainment หรือว่างานแบบกลางคืน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานแบบศิลปะ นะคะ เชิงบริการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้จะโดดเด่นในเดือนนี้มากๆ เพราะว่าที่จริงทุกงานนะ แต่ว่างานอันนี้จะเด่นมากในในเดือนนี้ของคุณ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความโชคดีนะคะ แล้วแบบว่าทุกอย่างจะแบบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จทางการเงินนะคะ มีคนแบบสนใจ ธุรกิจของคุณมากขึ้นนะคะ อืม คนที่ทำแบบเป็นนายตัวเองอะ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะคะ ที่คุณจะเชื่อในแบบสัญชาตญาณของตัวเองในเดือนนี้ อืม ถามว่ามันเป็นช่วงขาขึ้นไหม มันก็เป็นอีกช่วงช่วงหนึ่งที่ดวงมันแบบหมุน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนอย่างเงี้ย ในทิศทางที่ดีพอสมควรนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่านายตัวเอง เพราะมันมีความสำเร็จนะคะ รอคอยคุณอยู่ คุณจัดการคุณ manage ได้นะคะ แล้วเงินก็มารวมไปถึงนะคะ การแก้ไขปัญหาทุกอย่าง นะ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น อาจจะแบบว่า อ่า เปิดร้านใหม่ นะคะ หรือทำธุรกิจที่เป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนอย่างเงี้ย อืม หรือได้โปรเจกต์นะคะ หรือว่ามันมีแบบความคืบหน้าที่เราแบบว่ารอได้มาสักพักหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อืม เราสามารถแบบ manage ได้กับสิ่งสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ สิบ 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 บางคนบางท่านอาจจะเห็นแบบว่าหนึ่งสี่ตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ ทุกๆคนเลยนะคะ จะเลขเห็น คุณอาจจะเห็นเลขตองหนึ่งหรือว่าหนึ่งสี่ตัว นั่นคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ชาววันจันทร์ทำนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาเลย คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณจะเห็นว่ามีสิบถ้วยสองใบนะคะ โดยเฉพาะความรักครอบครัว blessing พรที่คุณแบบอธิษฐานไว้อย่างเงี้ย อืม มัน มันเลิศมากๆเลยนะ แล้วก็ การเงินของคุณในเดือนนี้ หมอโบเห็นแบบ ควีนถือเหรียญ แล้วก็ The Wheel of Fortune มีอาจจะมีโชคก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าการเงินจะเป็นยังไง ขอเสริมหนึ่งใบนะ การเงินให้ระวังในเรื่องของใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาหรือว่าอารมณ์พาไป ส่วนเงินมีไหมมีเข้ามาแน่นอนนะคะ อาจจะมีโชคจากการเดินทางหรือว่ายานพาหนะด้วยก็ได้นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็ได้นะคะ เอ่อ การเงินบางคนบางท่านอาจจะใช้เงินเกี่ยวข้องกับการศึกษา นะคะ การศึกษาหรือว่าครอบครัว แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าต้องใช้จ่ายไปในทิศทางที่แบบว่า อ่า เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นแบบข่าวดีด้วยซ้ำ หรือบางคนก็ เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อืม ก็มี หรือบางคนจะได้เงินจากที่คุณรอนะ แต่การเงินเนี่ยแบบอู้มั่งคั่งมากนะคะสำหรับคนที่ เกิดวันจันทร์น่ะเนาะ อืม เดี๋ยวนะคะ เออสุขภาพมีไหม สุขภาพ สุขภาพต้องระวังกรดไหลย้อน บางครั้งก็หลงหลงลืมลืมนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหา น่าจะอารมณ์เฉื่อยเฉื่อยของเราบางครั้งนั่นเอง นะ Clear your energy เท่านั้นเอง นี่ไพ่เสริมขึ้นมาบอก ทีนี้ เลขมงคลนะคะ ในเดือนนี้มีอะไรบ้าง เอ่อ เลขมงคลของคุณจะมีเลขสี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีเลขสี่ มีเลข เอ่อ เลขห้า เลขสี่ เลขห้า มีแค่นี้ค่ะ ทิศมงคลก็จะเป็นทิศ ทิศใต้กับทิศตะวันตกนะคะ อืม ทิศใต้กับทิศตะวันตกเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค ใครจะมู สายมูเตลูก็อาจจะเป็นพระแม่ปราตี พระแม่รัศมี ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ หรือครูบาอาจารย์ของคุณนั่นแหละ วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้ก็จะมีวันจันทร์ขึ้นมาเลยนะคะ มีหลายวันนะ มีวันจันทร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ วันที่มงคลที่สุดของคุณในเดือนมีนา มีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันศุกร์ แล้วก็วัน พุธ และอีกหนึ่งวันเสาร์นะคะ เลิศมาก วันมงคลหลายวันมากนะคะ อู้ ใช่ใช่ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่าความรักเป็นยังไงเนาะ ความรักสำหรับสายโสดนะคะ สายโสดน่าจะยังแบบว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือเปล่า ช่วงเวลานี้อาจจะอยากแบบว่า ใช้ชีวิตนะคะ เออ ปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สายโสดถ้าคุณเปิดใจนะคะ ส่วนใหญ่จะเข้ามาผ่านเพื่อนคุณมากกว่า นะ แต่ตัวคุณเองหมอโบว่าคุณยังอยากจะนิ่งๆ อยากจะจัดการกับ ชีวิตของตัวเองอยู่ อืม ถ้าใครเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบเออมาผ่านเพื่อนมาผ่านครอบครัวซะมากกว่า แต่ตัวเราเองน่าจะยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ น่าจะยังแบบไม่ค่อยโอเพนร้อยเปอร์เซ็นต์สายโสดนะคะ ถ้ามาน่าจะเป็นชาวธาตุลม อืม เอ่อ ขอหนึ่งใบสำหรับสายโสดเนาะ เนี่ย คุณโฟกัสที่งานอย่างเดียว บ้างานนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยโอไม่ค่อยอยากที่จะแบบว่า <laughs> สนใจอ่ะ เหมือนแบบอยากได้ความสำเร็จ อยากได้เงินมากกว่าชาววันจันทร์ นะคะ ในเดือนมีนาคม อืม เพราะคุณโฟกัสไปที่ความรุ่งเรือง ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่เป็นยังไงหนึ่งใบสี คนที่มีคู่อะเป็นช่วงที่แบบว่า มีแรงบันดาลใจ มี passion อาจจะแบบ อยากที่จะเดินทาง อยากที่จะแบบว่าไป ท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ร่วมกันหรือว่าให้เวลาคู่ของเรา คู่คุณอาจจะ busy หรือคุณอาจจะ busy ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ สัมพันธ์กันหมดเลยเห็นไหม เออ มีแต่คนยุ่งงานนะคะ ทุกสถานะ แต่ว่าเขาบอกว่าความสุขมันมานะ ความสุขมันมา ดังนั้นคนที่มีคู่มีครอบครัวควรที่จะแบบว่าโฟกัสที่ความสุข เพราะเป็นเดือนที่คุณจะ happy มากๆ มีความมั่นคง มีความอบอุ่นนะคะ ไม่ได้เจอกันกับใครมานาน การรวมตัวกันของคนในครอบครัวนะมันเกิดขึ้นนะคะ อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่ะ มาตอกย้ำว่า บล็อกกันใช่ไหม เออ ยังมีการบล็อกกันอยู่ นะคะ หันหลังให้กันบล็อกกันได้แค่สองกัน แล้วก็แบบ อะไรนะ ความสัมพันธ์มันแช่แข็งอะสำหรับบางคน อืม อ่ะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าคำแนะนำของไพ่ในเดือนนี้ กับ intuition หรือว่า higher self ของคุณ ใบแรกนะคะ ขึ้นมาตัวนี้ก็หมอบอกว่าจักระที่หกที่เจ็ดของคุณแบบ strong หรือหรือว่ามีการ balance นะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ เนี่ย โฟกัส manifest สายสาย manifest นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ แบบว่า คุณมีพลังแห่งการ manifest ที่ strong มากๆนะคะ แล้วมันเหมือนคุณจินตนาการภาพได้ชัดเจนใกล้มากขึ้นนะคะ โฟกัสจินตนาการ ประสบการณ์แล้วก็ให้สังเกตนะคะ เออ ให้นึกถึงภาพที่คุณต้องการนะคะ ขึ้นมาการแสดงภาพนะคะ เหมือน imagine ขึ้นมานะคะ เนี่ยการกฎของการ manifest ของคุณจะได้ผลนะคะ ดังนั้นถ้าอยากได้อะไรนะคะ ไม่แปลกใจทำไมมีสามถ้วยความสำเร็จความร่ำรวยมันเกิดขึ้น manifest เอานะคะ แล้วก็ third eye ของคุณมัน open net นะคะ เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะคะ third eye ของคุณ การจินตนาการ ความยืดหยุ่น การเปิดกว้าง การเรียนรู้เข้าไปสู่การเรียนรู้นะคะ สู่ครูบาอาจารย์นำพาไป หรือว่าการเรียนรู้ที่แบบสูงสุดของคุณ มันมีคำว่าการตื่นรู้เกิดขึ้น ดังนั้นการทำสมาธิจะช่วยให้คุณแบบว่าในเรื่องของการแบบปลดล็อกตาที่สามได้นั่นมาก เป็นเดือน เป็นจังหวะที่ตาที่สามของคุณจะแบบว่า โฟลว์ อะนะคะ จากกะที่หกของคุณนะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ไปใส่เสื้อให้เขานะคะ ยังไม่ได้สติกเกอร์ที่สวยๆมาเลย อ่ะ ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณนะคะ อันนี้น่าจะเป็นจักระที่หนึ่ง พลังความแข็งแกร่ง แล้วความสมดุลของร่างกายของคุณนะคะ บางคนบางท่านในเดือนนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ เหมือนคุณแบบมีความแบบใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะ เออ เฮลตี้มากขึ้น หรือเขาเรียกว่า มันเป็น physical นิดนึงในเรื่องของสุขภาพ เนี่ย ซึ่งมันจะทำให้แบบว่า มันถูกต้องแล้วอะ เพราะว่าจักระที่แบบว่า ต่ำสุดเนี่ย มันจะเริ่ม ถ้าคุณแบบ balance ได้มันจะดีมากนะคะ เออ เพราะว่ามันยากนะ ในการทำให้มันแบบ strong หรือหรือว่า balance ได้นะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่าเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวขอดูว่าใช่หรือเปล่า บางคนถ้าทำแบบ ถ้าเรายังทำไม่ได้ คุณก็อาจจะแบบว่า เออ งดเนื้อสัตว์นะคะ ทุกๆวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือบางคนแบบดีมากเลย เขาทำได้กันแบบ เยอะแล้วอย่างเงี้ย อืม ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบ งดละเลิกได้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อาจจะทีเล็กๆ ทีละเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อืม เพื่อทำให้เรานะคะ หลุดพ้นจากคำว่าความกลัวได้นะ อืม จะยกระดับนะคะ ความละเอียดของจิตวิญญาณเราเนี่ยเข้าสู่แบบมิติที่ห้า นะคะ หรือว่ามิติที่สูงขึ้นไปได้ดีขึ้น มาดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ inner knowing ขึ้นมา มันมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่าง บางคนแบบว่า เหมือนครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ สัมผัสแล้วก็เชื่อมโยงกับ นี่แหละ higher self ของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีแบบเซนส์รับรู้อะไรบางอย่างนะคะกำลังแบบมีอยู่ดีก็มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้รู้ความลับอะไรบางอย่างของจักรวาลบอกไว้เลย สิ่งที่คุณตามหานั่นแหละ <laughs> รู้แล้วว่าคืออะไรสำหรับบางคน อาจจะเป็นฉันเกิดมาเพื่ออะไร อาจจะเป็นคุณจะเจอความลับบางอย่าง หรือคุณมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างที่ติดตัวมา จะมีครูบาอาจารย์บอกคุณ จะมี ทุกอย่างบรรจบหรือนำพาให้แบบคุณได้รับเมสเสจหรือว่าไปเจอกูรูหรือผู้รู้ได้นะคะ ในเดือนนี้ เลิศเลอนะคะ Clear your energy หนึ่งใบสิอ๋ออันนี้ไม่ใช่ Clear your energy Temperance นะคะ คือการปรับสมดุลนะคะ พยายามที่จะสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบร่างกายหรือจิตใจก็ตามนะคะ ให้มันสมดุลกันนะ มันต้องแบบ working แบบสอดคล้องกัน มันถึงจะ work มากๆกับคุณ แล้วก็ promise the future มีบางอย่างกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ไม่ดีได้ไง เห็นตองสิบ strength ขึ้นมา มีบางอย่างกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่แบบว่ามัน powerful มากๆ นะคะ หนึ่งในนั้นหมอโบสัมผัสได้ว่ามันเป็นความรู้ความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ why Four of Four of Wands ขึ้นมา ความมั่นคง ความสตรอง ความมั่นคงอะค่ะ รวมกันแล้วมันเป็นความมั่นคง มีบางอย่าง บางคนอาจจะแบบเป็นสัญญาณของคำว่าการแต่งงานการเจอเนื้อคู่ บางคนเป็นสัญญาณของคำว่าความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย คุณกำลังจะมีบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ เออ อย่างนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ ทีนี้กลับมานะคะ ที่ดูแล้วอ่ะ คุณไม่ได้มีปัญหาเลยเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ของคุณสวยมาก สิ่งที่นั่นก็คือทำสมาธินั่นเอง แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันมันมันเกิดความเบื่อของคุณอ่ะ ขอดูหน่อยสิคะ ความเบื่อของคุณ อ่า คุณเบื่อแบบบางทีมันรู้สึกว่ามัน empty อะเนาะ อืม เบื่ออยากจบกับบางสิ่งบางอย่าง นี่คือแบบ ความรู้สึกของคุณ คุณอยากแบบ game over นะคะ เหมือนคุณแบบพยายามที่ไม่ใช่พยายามอะ เอ่อ คุณมีปัญหากับบางเรื่องหรือใครสักคนนะ คุณรู้สึกมองโบรู้สึกว่าคุณหันหลังให้กับเรื่องราวที่มันไร้สาระนะ นี่จริง โห เลขสิบมาเยอะมาก วันจันทร์ คุณหันหลังให้กับเรื่องราวที่มันไร้สาระ คุณฉวยโอกาสเนี้ยเพื่อที่แบบว่าโฟกัสที่ตัวเอง เติมเต็มตัวเองให้แบบเต็มสิบอะนะคะ การที่เราแบบว่าบางครั้งออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยความแบบพร้อมพร้อมใจพร้อมกายของเราอ่ะ มันเหมือนมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับคุณในเรื่องของการตื่นรู้เช่นกันนะคะ อืม แต่สิ่งที่แบบเลิศมากๆสำหรับคุณหมอโบบอกเลยว่ามันจะมีบางอย่างเข้ามาแล้วแบบมันรวดเร็วฉับพลัน แล้วก็ความสำเร็จมันจะทำให้คุณรู้สึกว้าวต้องเฉลิมฉลองเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายมันมาด้วยคำว่าสิบถ้วย เป็นเดือนที่ปังของคุณมากๆอีกหนึ่งเดือน บางคนมั่นหมายแต่งงาน บางคนแบบไม่รู้อะ มี มีเรื่องมงคลหรือมีแบบข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอน อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ารถได้รถใหม่นะคะ หรือแบบแต่งงานมั่นหมายอย่างเงี้ยก็ได้ มีแบบ จักรวาลจะนำพาไปมันถูกลิขิตไว้แล้ว บอกหมดก็ไม่ตื่นเต้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีที่สุดของคุณ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใครสนใจดู เรียนดูดวงนะคะ กับหมอโบก็แบบทักมาได้ที่แบบรายละเอียดด้านบน หรือว่าชมรายละเอียดนะคะ ต่อเนื่องจากท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณข่าวดี ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามา ฉันได้รับความสุข ความสำเร็จ กับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอเพิ่มคำแนะนำอีกสามนะคะ ก็คือ มันเหมือนเป็นเดือนที่ คุณต้องใช้ความฉลาดของคุณ ความแบบหลักแหลมของคุณนะคะ ในการเจรจาต่อรองด้วยเช่นกัน แล้วก็การที่คุณจะจบกับบางอย่างนะคะ คุณจะมีการแบบเป็นอิสรภาพจาก จากสิ่งที่แบบมันไม่ดีได้นะคะ ช่วงจังหวะที่คุณจะ recovery นะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบคล้ายๆตื่นรู้แล้วแบบเป็นอิสระจากคำว่าความแบบความเหนื่อยล้าได้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ หนึ่งคลิปสั้นๆเนาะ หรือโปรโมทก็ได้นะคะ Welcome นะคะ เปิดลงทะเบียนแล้วกับ Master Universe นะคะ เรียนดูดวงแบบมืออาชีพรุ่นที่ สิบสี่ นะคะ ก็ลงทะเบียนแล้ววันนี้เป็นต้นไปนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่เราจะเรียนกันในเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เอง ซึ่งคลาสนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองห้อง เพราะว่าคุณจะได้เลือกวันที่สะดวกได้ เพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลเนาะ บางคนก็อาจจะอยากเรียนก่อนสงกรานต์ หรือว่าหลังสงกรานต์ เอาที่พร้อมเรามีแบบ มี offer ให้ <laughs> มี option ให้ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็แน่นอนนะคะ อ่า คุณลงทะเบียนคุณจะได้อะไร คุณก็จะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ ส่วนรุ่นนี้ครูบาอาจารย์นะ จะได้ให้ให้คุณแบบ เส้นนี้นะคะ เป็นแบบว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่รุ่นนี้จะได้ลาพิสลาชูรี่นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ปัญญาญาณสมาธินะคะ หรือตาที่สาม หรือว่าจักระที่หกจักระที่เจ็ดนั่นเอง แล้วก็ช่วยบำบัดในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าบำบัดในเรื่องของตัวร้อน <laughs> หรือใครก็ตามที่แบบว่าใช้เงินเก่งๆอ่ะ อุดรอยรั่วของการเงิน อันนี้ดีมากว่าแบบได้ผลกับตัวเองนะคะ อันนี้เป็นทิปให้เฉยๆ เอาละค่ะ ของจริงสวยกว่านี้ทักหาแอดมินเลยนะคะ สิ่งที่สามที่คุณจะได้ต่อมานะคะ เอกสารแล้วก็คลิปนะคะ แบ่งออกเป็นสามคลิปด้วยกันนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก เป็นคลิปปรับพื้นฐานให้ ดังนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีพื้นฐานมา ไม่ได้เกี่ยวกับ เป็นภาษาเก่งภาษาไม่ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะ เอาคลิปไปฟังนะคะ แบบว่าปรับรอพลังงานรออย่างเงี้ย พอวันเรียนแล้วก็จะแบบว่าสอนให้อีกนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วตลอดระยะเวลาที่สอนนะคะ เออ ทั้งแบบหลักสูตรเลยจะมีการอัดนะคะ วิดีโอให้ ให้พวกคุณไปทบทวนเองนะคะ เออ ย้อนหลังได้ด้วยนะ ไม่ ไม่ได้แบบว่าดึงเข้ากลุ่มนะ อันนี้สอนสดๆนะคะ ผ่านซูม ผ่านแอป Meet นะ ดังนั้นไม่ ไม่ ไม่ได้แบบว่าดึงเข้าไลน์แล้วเอาวิดีโอรุ่นอื่นมาให้นะคะ ไม่ใช่ รุ่นไหนก็คือรุ่นนั้นเป็นเพียวๆ เป็นเรียวๆไปเลยนะคะ แล้วในห้องนะคะ เราก็จะแบบ มีการแบบ อ่า เวิร์กช็อปกันเยอะมากนะคะ เวิร์กช็อปกันเยอะมาก วันแรกก็จะเป็นแบบว่านั่นหน่อยนะคะ คือ เอาให้ครบ เอาให้แบบเต็มที่สุดๆ ไม่มีกักนะคะ แล้วก็พิเศษสุดเลยนะคะ สำหรับทุกๆรุ่นก็จะแบบมีอะไรบ้าง บางทีก็ไม่ได้พูดในนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะแต่ basic เราก็จะแบบว่า เฮ้ย ดูดวงเป็นนะคะ อ่า งานเงินสุขภาพโชคลาภ แล้วก็อะไร อ่า ดูดวงแบบ pickacard random เปิดหนึ่งใบสามใบห้าใบ ตอบคำถาม หาสัญลักษณ์ของตัวเลขนะคะ ตัวเลขมงคล ตัวเลข angel วันเดือนปี ช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ย ประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไพ่ใบไหน เอ่อ เป็นแบบของราศีไหน ของธาตุอะไรอะไรเงี้ย normal simple อยู่แล้ว แต่ที่ดีไปกว่านั้นคือคุณจะดูดวงเป็น นะคะ แล้วแก้ปัญหาได้ทุกอย่างภายในภายในห้องภายในคาบเลยนะคะ ดูดวงแก้ปัญหาให้คำแนะแนวแนวทางให้กับลูกดวงคุณได้นะคะ คุณตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง ดังนั้นก็นี่แหละมาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ ไม่มีกักนะ ไม่มีกัก อ่า จักระด้วยนะคะ สอนจักระให้คุณแบบเบสิกพื้นฐาน หาจักระยังไงในไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ แล้วแบบ จะ healing ตรงไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่ท้าทายมากๆ <laughs> สนใจก็คือ โอ้ยทักมาเลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆให้ แล้วขอมาว่ามีแบบแบ่งชำระไหมหมอโบมีค่ะ แม็กซิมัม สาม สามครั้งด้วยกัน จัดให้นะคะ ก็ อ่า ครบ ครบหรือยัง น่าจะครบแล้วนะคะ ที่อยากจะบอก แต่ถ้ามีอะไรที่แบบมากกว่านี้ ที่หมอโบยังไม่พูดก็คือน่าจะอยู่ในข้อมูลที่แอดมินส่งให้คุณตอนคุณทักหา ดังนั้นทักมานะคะ รอสำหรับการเรียนรู้ หวังว่าเราจะได้เจอกัน เพราะความรู้จะนำพาเราไปสู่ อิสรภาพ ความรู้จะอยู่ติดตัวเรานะคะ เออ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์แห่งการตื่นรู้ก็ได้นะคะ เจอกันนะคะ